คุณผู้ชมครับ ผมแหกขี้ตาตื่นขึ้นมา ตอนนี้มันเป็นเวลา 7 โมงกว่าๆมาเที่ยวหยุดพักผ่อนครับที่ Feel Good นี่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ นอร์ดิกหรือเปล่าเนี่ยห้องนี้ก็ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ ที่ ชะอมแก่งคอย Feel Good รีสอร์ท เรียกว่ารีสอร์ทไหมผมไม่แน่ใจ ผมมึนอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นบ้านเป็นบ้านอะไรอ่ะ เป็นหลังอย่างนี้ด้วยนะครับบรรยากาศก็อย่างนี้นะครับ มีน้ำนะครับ มีน้ำ รายล้อมไปด้วย <laughs> ป่าไผ่ แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ วันหยุดก็อยากจะวันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่วันที่ 3หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ลืมวันลืมคืนหมดแล้ววันที่3ธันวา68นะครับ ราคานี้ก็จะได้หมูกระทะ1ชุดอิ่มเลยครับ เยี่ยมเลย วันนี้มีบ้านแบบนี้อยู่ตรงนู้นอีกที่หนึ่งนะครับ น้ำช่วงนี้ก็จะนิ่งๆหน่อยนะครับเนี่ย ให้ดูบรรยากาศแล้วกัน น้ำจะนิ่งๆหน่อย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคลองหรือว่าเขาสร้างขึ้นมาเองนะตรงนี้ มีภูเขาเล็กๆด้วยตรงนู้นนิดนึง หมาตรงนู้นก็จะเห่าอะไรกันนักหนาครับ มีนกกา ก็ชะอมแก่งคอย กรุงเทพเนาะเอ้ยไม่ใช่กรุงเทพ <laughs> ชะอมแก่งคอยเนี่ยสระบุรีเนี่ยมันก็ห่างกรุงเทพก็ประมาณสัก ผมขับมา2 ชั่วโมงนะขับมาจากแถวที่ผมอยู่ก็คือศรีนครินทร์ นะก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือสไตล์นอร์ดิก ก็จะมี รถอย่างนั้นอีก4 <laughs> นี่เพิ่งสร้างเสร็จเลยเขาบอกว่าเพิ่งเปิดได้3 วันนะครับ Feel Good Camp อะไรประมาณเนี้ย ก็จะเป็นบ้านที่ ทางเขา อ๋อก็จะมีเขาด้วยนะแถวนี้ เป็นบ้านที่เป็นแบบเป็นรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมห้องน้ำรวมอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมหลับไปนานมาฝันอยู่3 เรื่องนะครับ <laughs> โอ้โห ก็ได้อะก็เหมือน feel บ้านสวน แต่ว่าก็โอเคอ่ะ ก็น้องๆเขาใหญ่นะครับน้องๆเขาใหญ่ ก็ โอเคถ้า ขับไปไม่ถึงเขาใหญ่ นะก็ มาแถวชะอมได้แนะนำเลยนะครับดี ขับมาประมาณน่าจะ120 กิโล นะครับแล้วก็ โอเคครับยังไงก็ นะ3 นาทีกว่าแล้วโอเคครับยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ